โอ้ย พยาบาลเปิดเพลง
สาวสวนแตงโคตรเหี้ยนั่นน่ะ
ร้านไส้โอนให้แล้ว 200 เจ้า
เออ งั้นไปเลย โคตรเหี้ยนี่นักเรียน
วันนี้เรา สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องสาวดั้มซิ่ง ไปซอยจับป้านเนี่ย บอ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ อยู่ในปีเก่าอยู่มื้อนี้ มื้อดี มื้อดีเลขออก วันนี้วันรวยนะคะ ได้หวยตัวไหนก็จดจ้านมาหน่อย มื้อนี้เฮาพามาถ่ายคลิป เราไม่ถ่ายนะคะ ผู้สาวขับรถดำ อุ้ย เบื่อแล้ว มันหลายแล้ว
เก็บแล้วไว้ก็ได้พักไว้
ไปแล้ว หาของขาด
เฮามาถ่ายสาวแอร์ สาวสวนบักแตง
ผู้ใดลูกผู้ชายนะหาของขาด
ได้ แองอายุเท่าไหร่แอร์ 18 เอ้ย 18 ม.6 พี่น้อง
อันเหลืองๆ บ่หน่วยเลยว่าตุก
เด้อ ผู้ใดอยากได้เป็นลูกไผ่เด้อ มันเด้อ ม.6 หดน้ำมันนำนาตก
นี่
บ่ อีตก มันคือบ่เฮ็ดร่องลายนี่
ลายยาวนะ
ลายยาว
ยาวทีเดียวเลยเนาะ
มันต้องเฮ็ดลายยาว เอ้ย
ของแกสองคนตี คนละแถว เขามารับหนูตัว
เอ้า ก็ไปนำกันเลยนะ มันคนละขาเนาะ ยิบไปเลย หน่อยนี่สร้างหัวมัน
มันรับจ้าง อีหยัง ซื้อเลข มีแต่เลขอั้น
อ่านก็คือเก่าล่ะ ตายคือเก่าล่ะ 89 อั้นบ่
อั้นเบิด
โอ้ย อย่าว่าอั้นเลย
ก็ยังว่ามีแต่เลขอั้น
ข้อยอยากได้ 89
เขาบ่ได้มาเอา มันต้องเอาไปส่งเขา
โอ้ย ไป
สีส้มตัวใส่
บวก ค่าบวก อือ
น้ำเต็มเลย
แตง ตัวมึงส่งโลจักบาทตุก
มันแล้วแต่มื้อแหม เขาบอกบ่ถืก แต่ว่าอาหาร
กำลังออก 8 บาท
แต่พอรู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่
2 ไร่บ่นี่
สาม
3 ไร่ 3 ไร่กะว่าสิได้จักหมื่น
ฮะ มื้อนี้มันไหนหมู่ว่านมันเว้นเด้มันได้เก็บมันเก็บ
ไล่30,000เนี่ยบ่
โอ้ยบ่ได้ดอก
มันถือบ่
ออกหน่วยมันหนาว
มันเกี่ยวอยู่บ่มันหนาวมันหน่วย
มันล่มน้ำบางหันน่ะ ทั้งล่มทั้งหนาว
เอามารับซื้อได้นะเสียมิตรผักสด แตงกวาสวยๆของเสียมิตร แตงกำลังสวยค่ะกำลังออกมันโซนหนาม ล็อกหนึ่ง
เรียงไหนกูหมดอายุเขาเศร้าหลับแล้ว39 40
นี่ หน่วยใหญ่โพด ทำไมซ้ำหนึ่งเก็บแล้วตัวนี้เว้นมือหนึ่งหน่วยใหญ่แห้งเนาะ นั่นแหละ ทำไมซ้ำหนึ่งเขาเก็บไปเลย บ่ซ้ำมันก็ใหญ่ถิ่มมันสิแก่
ก็หน่วยซ้ำได้ละลัก
หืนี่เด้หน่วยก็เก็บเลยนั่น
เนี่ย
จ้า ซื้อเลขละบ่ ได้เลขหยังวะนี่
โอ้ก็สิซื้อ52 42 38ถูกเลข มีตัวสั่งกัน
คอยเอา1 5 5 1ตัวเดียวค่อยละ ร้อยคูณร้อย ซื้อเลขกาพญาแสนบางวันก็หาพญาแสนแล้วถือ
เอาซื้อบาทเลขที่เล่าได้ล่ะ15แม่น
แต่ว่าแล้วฝัน เอาร้อยคูณร้อย
เตียงไหนกูหมดอายุเขาเศร้าหลับแล้ว39 40
นี่
เขาก็ได้เก็บหัว
หน่วยใหญ่โพด ทำไมซ้ำหนึ่งเก็บแล้วตัวนี้เว้นมือหนึ่งหน่วยใหญ่แห้งเนาะ นั่นแหละ ทำไมซ้ำหนึ่งเขาเก็บไปเลย บ่ซ้ำมันก็ใหญ่ถิ่มมันสิแก่
ก็หน่วยซ้ำได้ละลัก
หืนี่เด้หน่วยก็เก็บเลยนั่น
เนี่ยโอ้ก็สิซื้อ52
จ้า ซื้อเลขละบ่ ได้เลขหยังวะนี่
42 38ถูกเลข มีตัวสั่งกัน
คอยเอา1 5 5 1ตัวเดียวค่อยละ ร้อยคูณร้อย
หลับมั่วบ่
ซื้อเลขกาพญาแสนบางวันก็หาพญาแสนแล้วถือ
เอาซื้อบาทเลขที่เล่าได้ล่ะ15แม่น
แต่ว่าแล้วฝัน เอาร้อยคูณร้อย
จะซื้อก็ให้ฉันซื้อให้ใช่ไหมเนี่ย
เอาเจ้าขายไหมล่ะ
ก็ได้ฉันเดี๋ยวเราส่งให้เขาเลย
เออ
1551นั่นแหละมันใหญ่โพดเสียได้เลยนั่น มันเกมันบ่ได้ราคา
แมน มันกดราคาเราเลยนะ
นั่นแหละ
รัก พ่อเย่ที่โทรหา เรามื้อนั้นรู้จักกันบ่
บอ FC บ่
ฮะ
บอแล้ว
ที่บ่
ก็สิ FC ตัว
พี่น้องเราอะ
พี่น้องอยู่ใส่
เราอยู่อั่นอำเภอหยังวะ พ่อเย่ป่าเราอยู่อำเภอหยังพยัคฆ์บ่
เราอยู่ผู้ใต้สงฆ์
ผู้ใต้สูง
ไปสิไปหูจัก
เพราะว่าเราหูจักหอดนะส้มหอดอันนี้
ว่าเป็นพี่น้องมึงเนี่ย
พี่น้องบ่แม่นพี่น้องพ่อแฝด
เออพี่น้องพ่อเสีย
พี่น้องผัวเขาสิหูจักบ่เนาะ
ก็พี่น้องทางไหนแล้วบ่เคยไปบ่พ่อเย่ว่าซั่นหายเองว่าบ่จะปีแล้วล่ะวะ
เออแม่พี่น้องเฮาเนาะ
ไหลมาหมด
บ่เคยพอนาก็จักเทื่อไปสิหูว่าเป็นพี่น้อง
พี่น้องหลายโพดบ่
อี เก็บไปละลายแน่เสียได้
เขาเก็บกลับไปกลับมาเป็น
แม่นบ่
ให้เก็บให้
สูบปลาบ่มื่น
ฮะ
สูบปลาบ่
มาใส่
ปลาพะเยน
แล้วก็เอาสูบไปกลางเลยมือแรง
กับส่วนหาคนแบกสูบ
มาถ่ายผู้สาวเอเก็บบักแตง
คนสูบเพื่อนกันนี่นะเนี่ยมัน
รับจ้าง
นั่นเอาอีกแล้ว
แต่ท่านมึงเก็บบักแตงแล้วก็เอาสูบไปตั้งเลย
วันหยุด
สูบพ่อบ้านก็ดี
หมูยายเนียงเก็บบ่เกลี้ยงหมูมีแต่เหลือแต่หน่วยใหญ่
หัว
อีนี่มึงเป็นหยังค่อยมาขายของมาเว้าแอบๆหยังอยู่นี่
ๆมารับจ้างเก็บเป็นสาวสวนสาวสวนแตง
โอ้อีนี่ยามใดมึงเงินมึงคือบ่ขายวะ
สาวสวนแตงแห่งเมืองบุรีรัมย์
เก็บจะได้หมดเก็บมาให้หลาย
จังไดอันเก็บมาเด็กไว้ปานนี้
เราเก็บสองข้างเด้เรา เก็บบ่เคยมีสวนแตงมาสู
เอาก็เก็บเธอคางเนาะขานี่กลับไปกับวนมา
เก็บแถวเดียวเลยแต่ว่าเสียเวลา
เขาค่อยว่าเสียเวลาแตะมือ
เดี๋ยว
เจ้าบ่ได้มารับจ้างเจ้าก็อย่าเฮ็ดเขาปวดพลาดว่ะ
เจ้าบ่ได้ไปงาน
หมูบ่ได้ไปเป็นปีแล้ว
ว่าอยู่ขี่เข้าไปผู้หญิง
เก็บเครื่องมือก็ได้ค่าแรง300อันเนาะ บ่แถมอัน ดิบ่ได้ค่าแรงบ่ได้ซื้อเบียร์กินเบิดน้ำกันน่ะนะ ค่าแรงก็แพงค่ะ300ทุกวันนี้ค่าแรง300เฮ็ดเครื่องมือก็300นั่น ตีนเผา มันช้ำ
มีแต่หน่วยใหญ่เลย
เอาไปล้างก่อน กรอบ สดๆเลย
อันนั้นให้ไม่เก็บ
ลูกมองหาคน คนอยู่แถวนั้นก็ไปต่อแถวนั้นเลย ก็ไปเก็บอ่ะ เออ